ສະບາຍດີ ສະບາยดีตอนเที่ยงเพื่อนๆเบิร์ดสกูทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้าเบ้า Phomma หน้าขามคือเก่าเนาะ ซึ่งว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็สิพาทุกคน มาเบิ่งการเลี้ยงควายแบบชนบทเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงควายเนาะ โอเคทุกคนเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าเฮาเลี้ยงการเลี้ยงควายแบบชนบทนั้นเฮาเฮ็ดแนวใดเนาะทุกคน โอเคเฮาไปเบิ่งกันเลย โอเคทุกคน ตอนนี้ควายแต่ละตัวก็แม่นกำลังพากันกินหญ้าป้องอยู่เนาะ ซึ่งอยู่นี้ก็สิแม่นเดินหน้าแคมผายเนาะทุกคน บริเวณรอบๆเนาะ แต่ว่าหญ้ามันก็บ่หลายเนาะทุกคน หญ้าเฮียนมันเนาะ ก็เลยได้เอาหญ้าป้องขึ้นมาให้มันกินเนาะบางมื้อก็สิได้ได้ตัดหญ้าให้มันเนาะทุกคน อ่าสำหรับควายแต่ละตัวนี่แม่นต้องได้ตัดหญ้าให้มันเนาะ ถ้าบ่ตัดมันก็สิบ่อิ่มปานใดเนาะทุกคน เพราะว่าหญ้าก็เฮียนมันเนาะ เดินบ่กว้างปานใดเนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนนี่ก็คือหญ้าปองเนาะ หญ้าปองที่เราเอาขึ้นมาแต่ผาย แต่หนองสะแต่ผายแล้วเนาะ มาให้มันกินเนาะทุกคน ง่ายควายน้อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะทุกคน ประมาณสิบโมงเนาะ สิบโมงกว่าๆนี่แหละเนาะทุกคนตัวนี้กินไวก็หมู่แล้วตัวนี้หมดแล้วเนาะ แท้จริงก็หญ้าป้องก็หลายเนาะทุกคนแต่ว่าเอาให้มันกินแต่โดนแล้วเนาะมันหมดไปแล้ว เพราะว่าเฮาสิให้กองละโตเนาะทุกคน มัดละโตเนาะบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาก็สิมีแดดแน่น้อยนึงมื้อนี้เนาะทุกคนบริเวณรอบๆเดินก็สิมีทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคน รอบแคมป์เดินเนาะโอเคทุกคนเนาะหลังจากควายแต่ละตัวกินหญ้าป้องหมดแล้วเราก็สิปล่อยให้มันไปหาเลาะกินเองตามเดินเนาะจนกว่ามันจะอิ่มเนาะทุกคนโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอการพาเบิ่งควายกินหญ้าป้องในมื้อนี้ก็คือสิหมดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกคนที่รับชมเนาะ